สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูอ้อนนะคะ ก็จะมาพาทำเกี่ยวกับกิจกรรมการเคลื่อนไหวตามจังหวะนะคะ โดยมีการสอดแทรกเรียนรู้ไปกับผลไม้นะคะ โดยคุณครูอ้อนนะคะ ก็จะมีผลไม้มากี่ชนิด มีกี่สี มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาสวัสดีกันก่อนนะคะ เดี๋ยวครูอ้อนร้องเพลงสวัสดีก่อนหนึ่งรอบนะคะ แล้วเด็กๆ ค่อยร้องตามครูอ้อนนะ สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี โอเคค่ะ เด็กๆ ร้องตามครูอ้อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้ากิจกรรมการเคลื่อนไหวกันนะคะ ครูอ้อนนะคะก็จะมาบอกเด็กๆ นะคะว่า มีผลไม้กี่ชนิด มีกี่สี รูปร่างลักษณะเป็นอย่างไร มีรสชาติอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันได้เลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมการเคลื่อนไหวตามจังหวะนะคะ โดยจะมีการสอดแทรกไปเกี่ยวกับผลไม้นะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวครูอ้อนนะคะ ก็จะร้องเพลงผลไม้ของหนูนะคะ โดยตีกลับไปด้วยนะคะ หนึ่งรอบก่อนนะ ร้องให้เด็กๆ ได้ฟังหนึ่งรอบก่อนนะคะ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม ผักผลไม้นั้นมีมากมายหลายอย่าง หนูชอบกินอะไรบ้าง ไหนยกตัวอย่างให้ฟังสักหน่อย ผมชอบกินแตงโม ลูกโตๆ หวานฉ่ำ หนูชอบกินมะขามค่ะ รสชาติเปรี้ยวหวานอร่อยดี ผมชอบกินน้อยหน่า กล้วยน้ำว้าและเชอร์รี่ มังคุดทุเรียนก็ดี อร่อยดีและมีประโยชน์ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ครูอ้อนนะคะ ก็จะให้เด็กๆ ลุกขึ้นยืนนะคะ โดยครูอ้อนนะคะ จะร้องเพลงและตีกลับไปพร้อมกันนะคะ และให้เด็กๆ นะคะ คิดท่าทางตามจินตนาการอย่างอิสระได้เลยค่ะ โอเคนะคะ พร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม ผักผลไม้นั้นมีมากมายหลายอย่าง หนูชอบกินอะไรบ้าง ไหนยกตัวอย่างให้ฟังสักหน่อย ผมชอบกินแตงโม ลูกโตๆ หวานฉ่ำ หนูชอบกินมะขามค่ะ รสชาติเปรี้ยวหวานอร่อยดี ผมชอบกินน้อยหน่า กล้วยน้ำว้าและเชอร์รี่ มังคุดทุเรียนก็ดี อร่อยดีและมีประโยชน์ โอเคค่ะ ท่าทางของนักเรียนจินตนาการได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ เก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย ค่ะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับผลไม้กันก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปเข้ากิจกรรมการเคลื่อนไหวตามจังหวะอีกหนึ่งอย่างนะคะ ค่ะ จะมีทั้งหมด 4 ชนิดนะคะ ผลไม้จะมีทั้งหมด 4 ชนิดนะ ที่ครูอ้อนเอามาสอนนะคะ ชนิดที่ 1 นะคะ ก็คือกล้วยนะคะ กล้วยมีสีอะไรคะ กล้วยมีสีเหลืองนะคะ ผลเป็นมีลักษณะยาวๆนะคะ รสชาติหวานอร่อยนะคะ ชนิดที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นส้ม ส้มนั่นเองนะคะ ส้มจะมีผลกลมๆนะคะ รสชาติเปรี้ยวอมหวานนะคะ ผลของมันเป็นสีอะไรคะ สีส้มนะคะ ชนิดที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นแอปเปิลนะคะ แอปเปิล แอปเปิลก็จะมีผลเป็นเหมือนหัวใจไหม จะมีบุบข้างล่างนะคะ จะไม่แหลมเหมือนหัวใจนะ ข้างล่าง จะมีโค้งเหมือนหัวใจนะคะ มีผลสีแดงนะคะ รสชาติหวานอมเปรี้ยวนิดๆนะคะ ชนิดสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นแตงโมนะคะ แตงโม แตงโมจะมีเปลือกสีเขียวนะคะ ผลของมันนะคะ เนื้อของมันข้างในก็จะเป็นสีแดง มีเมล็ดนะคะ รสชาติหวานมาก เด็กๆชอบกินผลไม้ชนิดไหนกันบ้างเอ่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ กิจกรรมการเคลื่อนไหวตามจังหวะนะ โดยครูอ้อนนะคะ จะถามเด็กๆว่า เด็กๆชอบกินผลไม้ชนิดไหน และครูอ้อนนะคะ ก็จะให้ก้าวตามที่ครูอ้อนสั่งนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะ ครูอ้อนนะคะ ก็จะถามเด็กๆว่า ใครชอบกินกล้วยบ้างเอ่ย เด็กๆลุกขึ้นยืนนะคะ ใครที่ชอบกินกล้วยนะคะ โอเค ใครชอบกินกล้วยนะคะ ให้เดินขึ้นไปหนึ่งก้าวนะคะ ก้าวขึ้นข้างบนไปหนึ่งก้าวนะคะ โดยฟังเสียงกลับของครูอ้อนนะคะ เมื่อครูอ้อนตีแล้วให้เด็กๆก้าวขึ้นไปพร้อมกับจังหวะนะคะ หนึ่ง สอง สาม ใครชอบกินกล้วยก้าวขึ้นไปหนึ่งก้าวนะคะ หนึ่ง สอง สาม โอเค ต่อไปนะคะ ใครชอบกินแตงโม ใครชอบกินแตงโมนะคะ ลุกขึ้นยืนเลยค่ะ ก้าวไปทางซ้ายมือนะคะ ซ้ายมือของเรานะคะ ก้าวไปทางซ้ายมือนะคะ สองก้าวนะคะ ก้าวไปทางซ้ายมือของเราสองก้าวนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ใครชอบกินส้ม ใครชอบกินส้มคะ โอเค ลุกขึ้นยืนเลยค่ะ ครูอ้อนนะคะจะให้ก้าวไปทางขวาสองครั้งนะคะ ก้าวไปทางขวาสองก้าวนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง โอเคค่ะ นะคะ เป็นชนิดสุดท้ายนะคะ ชนิดสุดท้ายคือแอปเปิลนั่นเอง ใครชอบกินแอปเปิลบ้างคะ โอเคค่ะ ใครชอบกินแอปเปิลนะ ให้ถอยหลังลงไปหนึ่งก้าวนะคะ พร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ครูอ้อนนะคะ ก็จะพาร้องเพลงผลไม้ของหนูอีกหนึ่งรอบนะคะ โดยที่ครูอ้อนนะคะ จะทำท่าประกอบให้ดูก่อนหนึ่งครั้งนะคะ แล้วเด็กๆค่อยทำตามครูอ้อนนะ ค่ะ ให้เด็กๆดูครูอ้อนหนึ่งรอบก่อนนะคะ แล้วค่อยทำตามครูอ้อนนะคะ โอเคค่ะ หนึ่ง สอง สาม ผักผลไม้นั้นมีมากมายหลายอย่าง หนูชอบกินอะไรบ้าง ไหนยกตัวอย่างให้ฟังสักหน่อย ผมชอบกินแตงโม ลูกโตๆหวานฉ่ำ หนูชอบกินมะขามค่ะ รสชาติเปรี้ยวหวานอร่อยดี ผมชอบกินน้อยหน่า กล้วยน้ำว้า และเชอร์รี่ มังคุดทุเรียนก็ดี อร่อยดีและมีประโยชน์ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆลุกขึ้นยืนนะคะ ทำพร้อมครูอ้อนได้เลยนะคะ พร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม ผักผลไม้นั้นมีมากมายหลายอย่าง หนูชอบกินอะไรบ้าง ไหนยกตัวอย่างให้ฟังสักหน่อย ผมชอบกินแตงโม ลูกโตๆหวานฉ่ำ หนูชอบกินมะขามค่ะ รสชาติเปรี้ยวหวานอร่อยดี ผมชอบกินน้อยหน่า กล้วยน้ำว้า และเชอร์รี่ มังคุดทุเรียนก็ดี อร่อยดีและมีประโยชน์ เก่งกันมากเลยค่ะเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะครูอ้อนก็ได้สอนเกี่ยวกับอะไรไปคะ ผลไม้นั่นเองนะคะ ว่ามีผลไม้กี่สี ผลไม้ชนิดนั้นชื่ออะไร มีรูปร่างอย่างไร มีรสชาติอย่างไรนั่นเองนะคะ แล้วก็สอนเกี่ยวกับอะไรคะ กิจกรรมการเคลื่อนไหวนะคะ โดยมีการทำท่าประกอบเพลงนะคะ โดยเพลงอะไรคะ เพลงผลไม้ของหนูนะคะ แล้วก็ได้มีการเคลื่อนที่ตามจังหวะเสียงกลับใช่ไหมคะ ว่าใครชอบกินผลไม้ชนิดไหนให้ก้าวขึ้นไป ก้าวลงมา ก้าวไปข้างๆ หรืออะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะ เป็นไงคะ วันนี้สนุกกันไหมเอ่ย สนุกกันใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ สัปดาห์หน้าเดี๋ยวครูอ้อนนะคะ จะพาทำกิจกรรมอะไรอีก หรือสอนอะไรอีกนะคะ เด็กๆรอติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ครูอ้อนขอบคุณค่ะ จ๊ะเอ๋ ครูอ้อนนะคะ ก็จะแวะมาบอกเด็กๆนะคะ ว่าอย่าลืมทานผลไม้นะคะ จะได้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรงนะคะ บ๊ายบายค่ะ